มี
เออ
อย่าร้องเพลงดีกว่า
ป้าเป็นนักแสดง
ดีไหมอย่างนี้ทรงนี้ดีไหม ก้อง
ตามไหมฮะดีอ่ะ
ในทองหมิ
ต้องวัว
มาทำอะไรแม่
อะไรนะครับแสกกลางดี
วัว
อ๋อ
วอหนึ่งเรียกวอสองมากินข้าวได้แล้ว
แต่มันไม่ดีเท่านั้นเองอ่ะ
ข้าวที่จะตั้ง standby ไว้อะ
วัวเลียวัวเลีย
แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้
ได้ปะ
บอกครูก้อยมากิน
ไงแตกไง
เบนซ์นะแสกกลางเลยแสกกลางทุกคนผู้ชายในบ้านนี้
ไม่เคย
วอหนึ่งเรียกวอสองมากินข้าวได้แล้ว
แต่คนน้อยมากเลยอ่ะครู
ให้กลาง
มือจะน้อยไปอีกเรื่อย
กลางเลยกลางเลยช่วยกันบอส
เอาหวีมาให้
เออ
ว่าอีก3 วีค
เรื่องอย่างเงี้ยชอบนะ
มาก
ๆก็เร็วนะ สนุกไหมสนุกไหมอยู่เนี่ย
สนุกหนูไม่เคยตั้งใจเรียนอะไรขนาดนี้เลยครูตั้งแต่เกิดมา
จริงเหรอ
เรียนอะไร
อยู่โรงเรียนหนูแทบไม่ได้เรียนเลยโอ๊ยเดี๋ยวครูดูอยู่วะเนี่ย
พี่ไปหลับใต้โต๊ะ
ไม่ทันแล้ว
เออโหหนูแบบ
ไม่เรียนใช่ไหมพี่โดดเรียนไปเตะบอล
จริงเหรอ
วางไม่
พี่แล้วพี่คิดว่าแพลไม่เคยโดดเหรอแพลนี่
ชอบเรียนวิชาอะไร
ระดับ
ผมครับสังคมครับ ถามว่าไม่ชอบอะไร
สังคมไม่เข้าหัวเลยอ่ะ
คณิต
อังกฤษ
คณิต
บีเดทเนี่ยบีเดทบีเดทเนี่ย
ไม่เรียน
ไม่เรียนคณิตเหมือนกัน
ชอบทุกวิชาเลยแต่ไม่ทำการบ้านส่งครูเลย
เอ้า
คนที่เกียจแต่ชอบเรียนแต่ไม่ชอบทำการบ้านส่ง
เอ้า แล้วมันดีไหมแล้วมันเรียนออกมาดีป่ะ
ก็เกรดตกอะครับ
แต่ชอบเรียนทุกวิชา
ได้คะแนนดี
อ๋อ
ยกไม่ขึ้นจ้า วันนี้รีบนอนดีกว่า
หนูได้เกรดคณิต2อะครูต่ำสุดคือ2หนูได้2อะ
แนวเดียว
เคยได้เกรดศูนย์ไหม
โรงเรียนหนูเขาไม่ให้ยอมให้ได้ศูนย์
คณิต
ไม่เคย
คณิตตัวเดียว
ฮะ
ไม่เคย
ตัวเดียวม
ได้ตัวเดียวเคยไหมเคยเกรดศูนย์ไหม
เอาจริงไว้นั่นโอ้ย
ไม่กลางเลยของพี่โบ๊ทอ่ะ
วัวเลียตรงวัวเลีย
บ้านเราต้องทำทรง
เฮ้ยเลิศอ่ะเลิศเลิศ
ดีนี่ไม่กลาง
กลางยัง
เฮ้ยแล้วพวกแกใช่ไหมแล้วแทนทำให้หมดทุกคนแล้วถ่ายรูปรวม
เอากิ๊บมาติด
ครูแล้วครู
กล้องค่ะ
นี่ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็ลึกเหมือนกันนะ
อันนี้เคยจามแล้วหัวกระแทก
เอาติดกิ๊บ
พูดจริง
อ๋อ
จามเนี่ยนะ
จามเนี่ยนะ
ขายของแล้วกลัวจามใส่ของก็เลยกั้นจามตั้งแต่เช้าจนถึงเก็บร้านอ่ะ
พูดจริงพูดเล่น
จริงอ่ะ ทั้งวันแล้วทีนี้กำลังเช็ดแผงอยู่
แผงคือแผง
ก็เลย แผงขนมครกครับ ทีนี้ก็เลยสุดท้ายจามแล้วมันเหมือนทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย
พัว
ใช่ครับหัวจอกไปเป็นเหลี่ยมเลย
เลยครับ
ใครอะ
ของแกยังไม่กลางวันนี้
มัน
พี่เหรอจะมี
ใช่
พี่นะ
ใช่
ร้านเหรอ
กระดูกลงไปเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมแผง
มันไม่เงี้ยผมปัดมาทางนี้ตลอดนะแล้วพอจะปัดอย่างนี้มันไม่ไป
ครับ โอ้ยมาแล้ว
เห็นนะ
เน้นอิงอยู่
ไปมาหลงเหรอ
เบนมี
หลงใช่ไหม
เบนหญิงมีกิฟต์มะ
ห้องน้ำอ่ะมี
กิฟต์ดำ
มี
เบนมาทำก่อน
ดูซะด้วย
ดูซะ ไหน
เอากิ๊บมากิ๊บมา
V2 เหรอ
ไม่ใช่กิฟต์นี่
พี่ได้กินเร็วเร็วเยอะแยะเลย
โอ้ยมันไม่ได้
อันนี้ก็กลาง
ขายดีขึ้นป่ะ
ยังไม่กลางเลย
ดีขึ้น
ได้เอออ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ รัดไปคอรัสช่วยกันรัดคอ แกใช่ไหม อีนี่ยิ้มเนี่ยอีนี่
เอาร้องมาเลย ดีงาม
ดีงาม
พระรามแปดใช่ไหม
พี่ ร้องขึ้นแล้ว
ดีงามพระราม8
ร้องอะไรอ่ะ
ร้องเพลงก็เพลง
เดี๋ยวก่อนแล้วเราขึ้นไม่ถูกหรือไง
นี่ไง เดี๋ยวหนีบกิฟต์ได้เลยเนี่ย
แกก็นั่ง
ไม่กลางเลยคุณกอง
ไปแล้วแบบ
โอ้เออครูหนูเอา
คุณนิกช่วยด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไปทำไป
คุณนิกมีการแบบ
ไปท่าปุ๊บ
ช็อกโกแลตอะไรนั่นน่ะที่อยู่ในถ้วยอะช็อกโกแลตอะไร
ล็อกกระแชท
ซอสช็อกโกแลต
เดี๋ยวเขาจะมีเค้ก
เปล่า
เออ
ตู้เย็น
สนุกไหมครับครู
สนุกมาก
ผมเชื่อนะ
มีความสุข
ยุง
ไม่แปลก
เห็นหน่อย
ก็เดี๋ยวค่อยเอาออก
เอาช็อกโกแลต
ครูไปเปิด Facebook ผมดูถ้าอยากเห็นผมแสกกลางอะเมื่อก่อนผมไม่เคยไว้ตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ผมทำแสกกลางตลอด
คุณพระ
เมื่อย
ก้องซาลอน
ไปทำไม
ซาลอน
ได้ไหมเนี่ย
ทักเบียร์ทักเบียร์ทักเบียร์
เบียร์
ถ้าติดเป็นจะให้แกติด
อะไรอะไร
ชอบถามแปลก
ครูครับ
ฮะ
ถ้าไม่เน้นเรื่องสั้นยาวมีอะไรผิดพลาด
ๆนี่มันเรียกขึ้นปะ
ก็เพี้ยนสูงไง
นี่สูงอีกแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้นี่ดี
เมื่อกี้ดี เมื่อกี้ได้ยินอยู่
เมื่อกี้นี่ดี
นั่งตรงนี้ยังได้ยินเลย
ได้ยังหูกอง
ได้ยิน
Friday
น่ารักน่ารักนี่มานี่
โฟกัสนี่ต้องพริกปลาร้าเลยนะใช่ไหม
โอ้หนีบจริงด้วย
เฮ้ยหนีบสิ
ไม่ตรง
ตอนนี้คือเขาเอาด้านล่าง
ไงจะตรงกันวะ
มาเลยมาเลยมาเลยขอช่วยเล่นหน่อย
ฉันแกล้งเด็กฉันชอบมันมีความสุข
ตรงนี้กันเลย
ว่าตายแล้ว
เออจะได้มีผู้หญิงเยอะหน่อยในบ้าน
เนี่ยนะในคลิปนี้เหรอ
ดีมากมีน้ำราดด้วยใช่เปล่า
เนี่ยครูที่มีอยู่
มา
พี่แม็กอย่างแบ๊วอ่ะ
เฮ้ยแม็กก็มาหนีบหนีบนี่ด้วยลูกมา
พี่แม็กเหมือนแบบเหมือนแม็กเหมือน
เออที่บ้านจะได้มีผู้หญิงเพิ่มหน่อย
แม็กน่ารักมากอ่ะ
ที่บ้านมีผู้ชาย
จริงๆนะ
ว้ายแม็กซี่
อาการออกเลยอ่ะ
ผู้หญิงไหมพี่
เออต้องบิด
เข้าใจผิดนะ
โอ้ยนี่หัวผมนั่นน่ะ
น่ารัก
ตลาดตลาด
น่ารัก
ผักเปียด้วยป่ะเบน
เสร็จแล้วเราก็
มานี่มา
นะ
โฟกัส
กัดนั่งนั่งนั่ง
คุณครูจะทำอะไรหนูคะ
ก้อยนั่งไหน
จะจับแต่งให้หมด
ผมยิ่งหน้าหวานอยู่
เบี้ยวว่าแต่กลางอะไรเบี้ยวเบี้ยว
ไม่
ก็ผม
เออทำไมมันเบี้ยววะ
ตายแล้วเอ๊ะ
ต้องเอานี้ออกมา
ครูนี่สายตาเอียงแน่เลยอ่ะ
เอามา
เออหน้าเขาเบี้ยวเปล่า
อร่อยมาก
นี่
โอ้
สายตาเอียง
กินหมดแล้วอ่ะ
บอกว่า AF รุ่นนี้มีแต่ผู้หญิงค่ะ
เออดีนะ
เหลือแต่ผู้หญิงค่ะ
โลกสวยนะ
โลกสวยด้วยมือ
โอ้ย
ทำไมต้องด้วยมือเราเขาบอกโลกสวยนะบอกโลกสวยด้วยมือเรา
ใช่ครับเราเป็นคนร่วมสร้างการปลูกต้นไม้
เราก็ถูกแล้ว
ปลูกต้นไม้
โลกก็สวยไง
ใส่
แต่รู้จักไหมเพลงเนี้ย
ใครกินเค้กอ่ะ
หมดแล้วเหรอครับคุณครู
เอาเลยมานี่นี่นี่ขอสองตัว
ไปเอากิฟต์นิฟมาเร็ว
รู้จักไหมรู้จักเพลงไหม
ไอ้โฟกัสอย่าง
ในโลกสวยด้วยมือเราอ่ะ
โฟกัสน่ารักนี่ดิ
แม็กยังแม่นหน่อยดิแม็ก
เฮ้ยต้องปล่อยรูปรวมเลยสี่นางมาริวไปไหนวะ
เร็ว
มาริวอีกคนนึง
มันริวอยู่ข้างนอกครับ
มาริวอ่ะ
อย่ามาปีกวิเวกมาริวเดี๋ยวโดน
ปีกวิเวก
อะไรอ่ะ
แหม
ยังเอาอีกป่ะ
โอ้ยน้องจี
อร่อยมากเค้ก
ดูดิ
มาริวมาริวเข้ามา
กองหน้าทำครูกองหน้าทำบ้างอะไร
ไม่
โอ้เย็นๆอร่อยหมูก้อยเอ้ย
คุณนิดใส่ทรงนี้ไปลันทู
สลับกันตลอดเลยพวกนี้
ไม่อยากกิน
เออพี่เอา
น่ารัก
เอาไปลันทู
วัยเดียวกัน
เอากลิ่นอะไรกลิ่นส้มหอมยังไง
ไม่เอาแว่นมาใส่
บอกคุณนิดไว้เดียวคุณก้อยคุณก้อยดีใจคุณนิดจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่เออ
ขอรูปก่อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ก็อุ่นไหม
ดูเรียบร้อยนะคะคุณครู
ดีค่ะลูก
ดีบ้าง
โอ้โหร้านสวยอ่ะ
น่ารักอ่ะกันน่ารัก
ป้าเหรอคะ
จริงค่ะลูก
หนูไม่ใช่ค่ะ
หนูใช่ค่ะ
หนูใช่
โอ้ยสวยเลยอ่ะ
หนูใช่แล้ว
สือมันใหญ่
โอ้โห
น่ารักจะตาย
สงสารคนดู
ที่เขาเหน็บให้ใช่ไหมแล้วถอดใช่ไหม
มันเละอ่ะมาใหม่มานั่งใหม่นั่งใหม่เดี๋ยวไปหนีให้เขาหน่อยหนีให้เขาหน่อยแล้วถ่ายรวมเลยเป็นหญิงล้วนวันนี้
ใครใครถาม
ชุดผู้หญิงไหมใส่ด้วยดิ
กล้าปะล่ะ
กล้าผมใส่หมดอ่ะไอ้นี่ใส่เซรามูนยังใส่มาแล้วเลย
เออเห็นแล้ว
ดูเรียบร้อยมาก
โอ้โหผมมันแบบว่า
อันนี้มันไม่ไปนะครับผม
พี่แม็ก
ตลอด
พี่แม็กแบบนุ่มนิ่งมากอ่ะ
น้อง
ดูดิ
อะไรกัน
แบบไอ้โฟกัสน่ารักอ่ะ
ตรงไหน
เหมือนมาก
แม็กอะไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ปู่ไม่กลับเลยแม็ก
ครับ
อยู่ไหมตอนนี้อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหน
ต้องถามครูก้อง
ผมมอง
รับไหม
skinhead
รับได้ค่ะ
รับได้
ไม่ใช่
อะไร
เอ้าถามรับไหมรับได้เห็นเจออย่างนี้รับเลย
แล้วมันมีน้ำลาย
ไม่ใช่
ใช้ฟันเฉยๆไม่ใช่
ไอ้นั่นรู้
ไอ้พี่ก็ไม่มีน้ำลาย
รู้เลยนะ
ต้องถ่ายดิ
เอาเลย
ไม่ถ่าย
ก็ถามอะไรรับไหม
โอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวขาด
เรื่องเอาป้านี้ด้วย
เฮ้ย
อ๋อหนูต้อง
เอาไม่ใช่
อ๋อนาชลี
ไม่ถนัดไม่ถนัด
อ๋อชอบข้างหลังเหรอ
ชอบ
ครั้งหนึ่งที่ออกไป
มาก
ถ่ายคนเดียวด้วย
ปิดปากปิดอ๋อแค่นั้นใช่ไหม
ถ่ายด้วยถ่าย
เฮ้ยรวมนี่ไปมาเร็ว
มาถ่าย
จะบอกว่าพี่แม็กนี่คือแบบพี่แม็กมาก
ผมว่าพี่ใช่เหรอ
เออน่ากลัวมาก
แม็กน่ารักอ่ะ
มาแล้ว
หามุมหนึ่งสองสาม
แล้วแว่นหายไหน
ทำหน้าน่ารักดิทำหน้าแบบ ทำปาก
มีแว่นอีกไหมมีแว่นอีกไหม
มา
เออมีแว่นอีกไหมอะใส่แว่นอีกสักคนน่ะ
ขโมยของพี่แม็ก
อันนี้
ยังอีก
เอาแว่นดำแว่นดำ
แว่นธรรมดาไหม
แว่นธรรมดาดิแว่นธรรมดาเออใส่แว่นกันทุกคน
โอ้ยมีเนิร์ดรุ่นนี้เนิร์ดจ้ะ
น่ารักจะตาย
เหมือนอารมณ์ เด็กรัฐบาลเด็ก
นี่มันพี่เบนหรอ
อ้าวทำไมของเบนซ์นั่นแล้วล่ะหลุดนะ
ผู้หญิง
ไม่หลุดแล้ว
เหมือนผู้หญิงผมบ๊อบ
อ๋ออยากโศกใช่ไหม
อยากโซ่
พี่ใส่วิกไม่สวยเลย
แล้วนี่ไปโดนอะไรมาเบนซ์ คิ้วอ่ะ
ครูพี่แม็กเหมือนมากเลย
แม็กเหมือนมาก
ต้นไม้ครับ
อีกตัวนึง
ล้มลงกัน
ธรรมดา
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ดูดิ ที่หน้า
น่ารักอะโฟกัส
ไม่ใช่ มีเบรกด้วยนะ
สีสาวสีนางฟ้า
ใช่แน่
โบแองจี้
โบแองจี้ค่ะ
ๆเฮ้ยน่ารัก
เบนอย่างเสยดิเบนเอาขึ้นบนดิ
ยกขึ้นข้างบนดิ
ไม่เห็นแสงข้างหลังมันนี่
ยกมือขึ้น ได้ไหม
แล้วก็ใช้ชะนีในพวกนี้
แล้วก็ทำภาพฟุ้งฟิ้งด้วย
ภาพฟุ้งฟิ้งไปแล้ว
ดูน้องโบ๊ทเนี่ย
กัดปากโอ๊ยกัดปาก
กัดปาก
อย่าไปจิ้มทำไมอ่ะ
เขาเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องจิ้ม จิ้มแล้วมันสว่างเลย
เออ เอาใกล้ๆกันดิใกล้ๆเอาหัวใกล้ๆเออ
สองสาม
นี่เพี้ยนนะเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้ หยีตานิดนึงไปเหยอะปากลองเอาใหม่
วันนี้มันก็ตาลอยพอแล้วนะ
พร้อมกันหยีตาไปเหยอะปาก
ทำปากแบบแพรวอ่ะ
เออปากแบบแพรวแบบตอนร้องเพลง
เร็ว
เอาแบบตอนร้องเพลง
เอาแบบ
โอ๊ยเจ็บ
สองสาม
เดี๋ยวดิ
เอาอีกลูกลูกอ้าปากเอาลูกอ้าปากตรงนี้
อยู่นะ
แล้วอ้าปากเอานิ้วจิ้มแก้มนิดนึง เอาอ้าปากจิ้มแก้มโอเคเลิศฉันเป็น
อินมาก
เป็นโค้ชได้
โบ๊ทเอานิ้วตรงนี้
หนูเอานิ้วนู้นลูกนิ้วนู้น
นิ้วเดียวพอนิ้วเดียวพอ
มันดูเอ๋อครู
นิ้วเดียว นั่นแหละบอสหนึ่งสองไป
ไม่ถ่ายพอดีเลย
ตาเซ็กซี่
หนึ่งสองสาม
แก้มันเด็กเอ๋อเลยอีโบ๊ทเมื่อกี้
สารคนทั้งบ้านยังไง
เดี๋ยวดิ
เอาไปหมด
ตลกอ่ะ
มีนิ้วหนึ่งพี่ใส่นิ้วกลาง
ไม่เอาออกแล้ว
โอเค
น่ารัก น่ารักจังเลย มาริวไปไหนอ่ะ
นี่หนุ่ม หรือเขาไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่ะ
นี่เป็นหมดแล้วเนี่ย
เป็นที่เป็นหมดแล้วน่ารักแล้วนี่น่ารักไปรู้กัน
ในที่สุดคุณก็เหมือนผู้ชายทั่วไป
เหมือนมากอะ
ใช่พี่แม็กเหมือนมากจริง
หน้ามันหวานนะ
ดูเป็นเหมือนอะไรรู้ไหมพวกแบบหนังเรื่องอะไรวะ
คนในยักษ์
มาก ที่มันตบบอลน่ะ
สตรีเหล็ก
สตรีเหล็ก ขายาวด้วยนะ
ใช่หนังพวกแบบที่แบบตบบอลเล่อะ
พี่เบนก็เล่นวอลเลย์ใช่ปะล่ะ
พี่เล่นนักบอลเล่
อะไรนะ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 
พี่เล่นนักบอลเล่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
แล้วตอน run through ก็เป็น run อย่างเงี้ยเหรอ
เองไง
run through run อย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละ ไปยอมเต้นกัน3 คน 4 คนได้ไหม
อัดคลิปเร็วอัดคลิป
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีเพลง
ขอหน้าเลยนะ
เดี๋ยวร้องให้เดี๋ยวร้องให้
โอ้ยแล้ว
ร้องให้
พี่การ์ดพี่การ์ดเอามานี่มาเดี๋ยว
ก็จะฟังรู้สึกคนเตี้ย
น่ารักจะตาย
พี่แม็กเป็นคนแค้
พี่แม็กซ์สูงมากเลยมันเป็นก้านยาว
นะว่าเดี๋ยวเอาเร็ว
อยู่ไหนอ่ะ
ถ่ายคลิปเหรอ
น่ารักอ่ะ
ชุดเดียวเนาะเดียวแต่จริงชอบท่านี้
เดี๋ยวคนมี
ท่านี้ท่านี้
ท่านี้
นี่ทำแล้วจริตต้องออกด้วยนะ
ต่ออย่างนี้เสร็จแล้วนั่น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 เลยนะ
ดูนะใครจะชนะ
นะท่านี้
จริตต้องมา
อินรอแล้ว
หนึ่ง
เอายัง
สอง
ลองร้องหน่อยนะ
อาเซเดเฮฮาเซลิเฮเฮเดบุเลปากปากดีโนอาลาเรเรเรเฮ้อาเซเดฮาเฮเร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 อาลาเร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 เฮ้อาเซเด
ยอมแล้ว
โอ้ยยังไม่จบอีก
พี่เอาท่าละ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 ดิ
ลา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 
ลาลาลา
ไม่ครูก้องต้องร้องละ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 ต่อเลยนั่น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 
อาเซรอบเดียวแล้วนะนะวันทูทรีอาเซเดปากอาเซเร
โทษโทษ
สรุปแล้วแม็กเหมือนสุด
พี่แม็กเขาเป็นตัวตนเขาไปแล้ว
มาจาก inner ข้างในใช่ไหม
ใช่
ไม่ก็ถึงบอกไงผมบอกว่าเนี่ยรับเข้าสมาคม
รับหรือลุกลูกไม่ใช่หรอไม่บอกรับ
ทั้งรับทั้งลุก
มาเรื่องแล้ว
หน้าแม็กเป็นโบ๊ทกัน
โบ๊ทอยู่นู่น
คนละโบ๊ท
แม็กเป็นกับโบ๊ท
ไม่ใช่
อ๋อ
ไหวไหม
ยักษ์คู่
ยักษ์คู่
ใครร้องอ่ะ